สวัสดีค่ะพบกับแพรในช่วง Hiso Happenings นะคะและในช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารในแวดวงไฮโซและเซเลบริตี้เช่นเคย มากันที่ Sehun นะคะหนุ่มหล่อวงบอยแบนด์ EXO นั่นเอง ล่าสุดนะคะก็ได้ขึ้นปก GQ เป็นหนุ่มชิคของ Dior Men ค่ะ Sehun หรือ Oh Sehun น้องเล็กมากเสน่ห์แห่งบอยแบนด์วง EXO จากเกาหลีใต้ ล่าสุดนะคะขึ้นปกเป็นดาวเด่นของนิตยสาร GQ กับคอลเลกชันหล่อหรูที่แฝงไปด้วยความทันสมัย และร้อนแรงในเวลาเดียวกันในสไตล์ของหนุ่ม Dior หรือ Dior Men โดยปีนี้ Sehun ยังได้ครองแชมป์ครบ 10 ปีในวงการร่วมกันกับพี่ๆ member วง EXO อีกด้วย โดยนอกจากแบรนด์ Dior ที่ Sehun ได้รับแต่งตั้งเป็น Global Brand Ambassador แล้วที่ผ่านมา Sehun ยังเนื้อหอมกับแบรนด์หรูระดับโลกมาอย่างนับไม่ถ้วน เพราะเคยร่วมงานกันกับแบรนด์หลุยส์วิตตองของฝรั่งเศส เซนยาซึ่งเป็นแบรนด์จากอิตาลี รวมถึงคาเทีย แบรนด์เครื่องประดับหรูจากแดนน้ำหอม ไม่เพียงเท่านั้นนะคะ Sehun วัย 27 ปี ยังถือเป็นไอดอล K-POP ที่อายุน้อยที่ประสบความสำเร็จในด้านการทำธุรกิจลงทุนด้านอสังหาริมทรัพย์ในอันดับต้นๆที่ยังไม่นับรวมในช่วงปีหลังๆด้วย โอ้โห หนุ่มเกาหลีนะคะ มาแรงนะคะ เอเชียด้วยนะคะ ตอนนี้ก็มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับหลายแบรนด์ เรียกว่าเป็น world brands เลยก็ได้ค่ะ